สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้วนะครับเอ่อกำลังร้อนแรงเลยทีเดียว โดยเฉพาะตรงจุดที่เอ่อหนองหญ้าแก้ว แล้วก็หนองจานที่อำเภอโคกสูงนะครับ
ค่ะ สถานการณ์ตรงนั้นน่าจับตามากค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมีกำหนดเส้นตายวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ ที่เอ่อชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ที่เราบอกว่าเป็นของเราเนี่ยจะต้องย้ายออกไม่งั้นก็จะโดนรื้อถอน
อืม ใช่ค่ะ ค่อนข้างตึงเครียดเลย ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเอ่อการลงพื้นที่ของอมรินทร์ทีวีนะคะ เมื่อวันที่ หก ตุลา เขาได้คุยกับทั้งทหารทั้งชาวบ้านเลยค่ะ ทำให้เราพอเห็นภาพความรู้สึกต่างๆนะคะ ก่อนจะถึงวันนั้น
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่ออยากจะลองมาดูข้อมูลให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าใครพูดอะไร แต่แบบเขาคิดอะไรกันอยู่ ทั้งฝั่งทหารไทยเราชาวบ้านเอง แล้วก็เอ่อการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาด้วย ว่าก่อนวันที่ สิบเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่ท่าทีของกองทัพไทยก่อนเลยไหมคะ ดูเหมือนว่าจะมีการตรึงกำลังเข้มข้นเลยนะคะในพื้นที่
ใช่ครับ เรื่องตรึงกำลังนี้ชัดเจน แต่ที่ผมสนใจคือคำพูดของกองกำลังบูรพาที่บอกว่าเอ่อพร้อมลุย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็มีต่อนะครับว่า รอแค่ไฟเขียวไอ้คำว่าพร้อมลุยเนี่ยมันมันมีความหมายพิเศษไหมครับ หรือว่าเป็นแค่คำพูดเฉย
ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าเตรียมพร้อมสูงสุดจริงๆ ทั้งคนทั้งอาวุธ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการยืนยันว่า อืม เราแข็งขันนะ แต่ก็รอบคอบด้วย อย่างที่ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทวรยศ ท่านย้ำไว้ว่าจะไม่ผลีผลามนะคะ คือต้องรอจังหวะ รอสถานการณ์ที่ได้เปรียบ แล้วก็ต้องมีคำสั่งชัดเจนเท่านั้น
ๆอ๋อครับครับ คือพร้อมแต่ไม่บุ่มบาม ต้องรอไฟเขียวจริง ๆ
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้แบบเข้าทางเขาหรือทำให้เรื่องมันซับซ้อนไปกว่าเดิม
เข้าใจครับ ซึ่งก็ตรงกับที่ทางผู้การหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ พันเอกชัยนรงค์ท่านไปคุยกับชาวบ้านโดยตรงเลยใช่ไหมครับ เรื่องความปลอดภัยวันที่ สิบ
ถูกต้องค่ะ ท่านเน้นเลยว่าต้องปกป้องประชาชนก่อน แล้วก็ขอชาวบ้านว่าอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้แนวรั้วมาก เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ากัมพูชาเขาอาจจะเตรียมอะไรไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นว่าจริงๆ การเข้าไปช่วยชาวบ้านตรงนั้นมันจะยากแล้วก็เสี่ยงมากค่ะ
ครับครับ เป็นการป้องกันไว้ก่อน แล้วในระดับพื้นที่ล่ะครับ อย่างผู้กองพัฒน์พันตรีสุพันธ์ท่านว่าอย่างไงบ้างครับ
ท่านก็ยืนยันความพร้อมนะคะ รอคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวเลย แล้วก็มีคำพูดที่เอ่อน่าสนใจที่ว่าทหารไทยแพ้ไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องการรักษาอธิปไตย ก็เหมือนเป็นคำสัญญากับชาวบ้านด้วย ว่าจะทำให้ดีที่สุด
ครับ ชัดเจนเรื่องความพร้อมฝั่งไทย ทีนี้มาดูทางฝั่งกัมพูชาบ้างที่เราประเมินกัน เห็นว่ามีการคาดการณ์กลยุทธ์ที่เขาอาจจะใช้ใกล้วันที่ สิบ นี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีการมองกันว่าเขาอาจจะใช้เอ่อสิ่งที่เรียกว่าโล่มนุษย์อะค่ะ คืออาจจะเอาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว หรือ ไอ โอ ที ฝั่งเขาเนี่ยมาพร้อมกับชาวบ้าน โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง คนแก่ มาอยู่ใกล้ๆแนวชายแดนเลย
หกใช้โล่มนุษย์นี่ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างแรงกดดันหรือให้เราดำเนินการอะไรได้ลำบากขึ้น
การจะตอบโต้อะไรก็คงต้องระวังมากๆเลยนะครับ ถ้ามีพลเรือนอยู่ตรงนั้น และนอกจากคาดการณ์มีความเคลื่อนไหวจริง ๆ อะไรบ้างครับ วันที่ หก ที่ผ่านมา
ก็มีการใช้โดรนบินดูค่ะที่หนองหญ้าแก้ว ก็เจอชาวกัมพูชาสัก ห้าถึงสิบ คนอยู่ใต้เพิงพัก แต่ก็ดูนิ่ง ๆ นะคะ ไม่ได้ทำอะไร ส่วนที่หนองจาน อันนี้น่าสนใจ เจอทหารกัมพูชาประมาณ ห้าถึงสิบ นายค่ะกำลังเอ่อเหมือนใช้กล้องหรือมือถือถ่ายรูปฝั่งไทยจากในป่าอ้อย
ถ่ายรูปนี่เขาเก็บข้อมูลหรือว่าแค่อยากให้เรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ
และที่น่าสนใจอีกเรื่องคือ การเชิญ ไอ โอ ที ไปดูพื้นที่บ่อยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประเด็น ไอ โอ ที นี่น่าคิด มีรายงานว่าเช้าวันที่ หก ตุลาเนี่ย ฝ่ายกัมพูชาเขาเชิญ ไอ โอ ที ไปอีกรอบ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ไปที่แนวลวดน้ำบ้านหนองจาน ทั้งที่เพิ่งไปมาเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนเองนะคะ
ไปซ้ำๆกันทีๆแบบนี้มันน่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับ
อืม ก็น่าคิดค่ะ
และการเชิญ ไอ โอ ที ไปบ่อยๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกับท่าทีทางการทูตล่าสุดของเขาด้วยไหมครับ ที่ว่าตอบหนังสือแม่ทัพภาคหนึ่งเราแบบ ไม่สนใจเรื่องแผนอพยพเลย
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ การพา ไอ โอ ที ไปดูซ้ำๆ อาจจะเพื่อสร้างภาพ สร้างหลักฐานในมุมของเขา เพื่อสนับสนุนว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาอะนะคะ แล้วพอมาดูเนื้อหาในหนังสือตอบกลับที่ยืนยันว่าเป็นพื้นที่เขา แล้วก็บอกว่าเรื่องเขตแดนต้องรอ เจ บี ซี เท่านั้น
เจ บี ซี คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เขาบอกว่าต้องรอ เจ บี ซี อย่างเดียว เรื่องนี้คุยในเวที อาร์ บี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคที่จะประชุม สิบถึงสิบสอง ตุลาไม่ได้
อ้าว อย่างนี้ก็เหมือนกับปฏิเสธข้อเรียกร้องของไทยเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยปฏิเสธเลย
การยืนยันว่าต้องรอ เจ บี ซี นี่มันเหมือนกับเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่าครับ หรือดึงเรื่องให้มันช้าลงไปอีก
ก็มองได้แบบนั้นเลยค่ะ คือปฏิเสธข้อเรียกร้องเฉพาะหน้าของไทย แล้วก็ผลักไปที่ เจ บี ซี ซึ่งกระบวนการมันซับซ้อนกว่า นานกว่าเยอะ
ทั้งๆที่สถานการณ์หน้างานมันตึงเครียดรออยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ท่าทีแบบนี้ยิ่งทำให้ดูเหมือนว่าการเจรจามันจะยากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องความเป็นมืออาชีพของทหารไทยเราที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเอ่อยั่วยุกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ผู้กองพัฒน์ท่านอธิบายได้ดีนะคะ ท่านบอกว่าทหารทุกคนเนี่ยฝึกมาหนักเรื่องการควบคุมอารมณ์ ต้องอดทนมากๆ แล้วที่สำคัญคือต้องทำตามคำสั่งเป๊ะๆเลยห้ามคิด ห้ามทำนอกคำสั่งเด็ดขาด
การเน้นเรื่องวินัยนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะคนข้างนอกมองเข้าไป อาจจะรู้สึกขัดใจทำไมไม่ตอบโต้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ คือการคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายนี่สำคัญที่สุด เพราะการตัดสินใจพลาดของคนคนเดียวตรงจุดนั้นมันส่งผลกระทบไปไกลมาก ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า แม้แต่คนนอกหรืออย่างที่มีข่าวอ้างชื่อพลจัตวาซุนยังเนี่ย ท่านก็ยังชมทหารไทยเลย ว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาถึงพลทหารเลย ว่าทำตามนโยบายทำตามคำสั่งได้ดีเยี่ยม
ครับ ในขณะที่ทหารก็ต้องคุมสถานการณ์ ทางการก็มีท่าทีแบบนี้ แล้วชาวบ้านล่ะครับ ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเลย เขารู้สึกยังไงกันบ้าง
อันเนี้ยเป็นอีกมิติที่สำคัญมากค่ะ จากข่าวเนี่ยเสียงจากชาวบ้านโดยเฉพาะที่หนองหญ้าแก้วชัดเลยว่าผิดหวัง ผิดหวังแล้วก็ไม่พอใจท่าทีของกัมพูชามากๆ มีความรู้สึกว่าประชุมไปก็เท่านั้น ประชุมได้ก็เหมือนเดิมแหละอะไรแบบเนี้ยค่ะ สะท้อนว่าเขาเหนื่อยหน่ายจริง
แล้วความรู้สึกต่อฝั่งกัมพูชาโดยตรงล่ะครับ นอกจากไม่พอใจมีอย่างอื่นอีกไหม
ๆ มีความไม่เชื่อมั่นสูงมากค่ะ ชาวบ้านบางคนใช้คำว่า ปิ้นปล้อน
ปลิ้นปล้อน
ค่ะ น่าจะหมายถึงพูดอย่างทำอย่างไม่ตรงไปตรงมา หรือบางคนก็บอกว่าเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ คือมองว่ากัมพูชาไม่น่าจะยอมง่ายๆหรอก
ฟังดูเหมือนชาวบ้านจะมองว่าเจรจาอาจจะไม่พอแล้ว แล้วเขาต้องการอะไรจริง ๆ ครับ
หลักๆ ก็อยากเห็นการจัดการที่มันเด็ดขาดไปเลยค่ะ ผลักดันออกไป หรือถ้าจะสร้างกำแพงก็สร้างเร็วๆ แต่แต่มันมีความรู้สึกท้อปนอยู่ด้วยนะคะ บางคนถึงกับพูดว่าเริ่มทำใจแล้วว่าคงต้องอยู่กันไปตามยถากรรมอะค่ะ ถ้าทางการแก้ไม่ได้จริง ๆ
โห คำว่าตามยถากรรมนี้ฟังแล้วรู้สึกหนักเลยนะครับ แสดงว่าปัญหานี้มันกระทบจิตใจเขามาก ๆ จริง
ใช่ค่ะ มันคือความไม่แน่นอน ความระแวง ความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง มันกระทบชีวิตประจำวันเขาโดยตรงเลย แต่ถึงจะผิดหวังกับภาพรวมนะคะ ชาวบ้านก็ยังให้กำลังใจทหารไทยเราอยู่
ๆ ครับผม ผมก็เห็นภาพนั้นเหมือนกัน ที่มีคนจากที่อื่น อย่างจากสมุทรปราการ เอาขนมจีนมาให้ ห้าร้อย ชุดเลย เป็นน้ำใจเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่คงเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ซึ่งก็นำมาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเสบียง เรื่องการสนับสนุน ผู้กองพัฒน์ซึ่งท่านดูแลสวัสดิการด้วย ท่านก็บอกว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจทหารดีมาก เรื่องอาหารการกินนี่ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย กองทัพมีระบบดูแลอยู่แล้ว เพียงพอค่ะ
อ๋อ ที่ท่านพูดแบบนี้เหมือนไม่อยากให้คนข้างนอกเป็นห่วง หรือเกิดดราม่าว่าทหารลำบากขาดแคลนอาหารอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่ค่ะ คือท่านก็คงซาบซึ้งในน้ำใจประชาชนนะคะ แต่ก็อยากสื่อสารให้สบายใจว่ากองทัพดูแลกำลังพลได้ดี ไม่ได้ขาดแคลน แต่แน่นอนค่ะ น้ำใจจากประชาชนไม่ว่าจะเป็นของกิน หรือแค่คำพูดให้กำลังใจ มันมีค่าทางใจมากจริง ๆ กับคนที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยง
ครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าสถานการณ์ชายแดนสระแก้ว เอ่อยังตึงเครียดอยู่ ต้องจับตาดูวันที่ สิบ ตุลาคมนี้อย่างใกล้ชิดจริง
ค่ะ กองทัพไทยเราก็ยืนยันว่าพร้อมเต็มที่ แต่ก็เน้นรอบคอบ รอจังหวะ รอคำสั่งชัดเจน
ๆ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็ดูเหมือนจะมีเอ่อกลยุทธ์กดดัน ทั้งเรื่องพลเรือนการสังเกตการณ์แล้วก็ตอบโต้ทางคำทูตแบบปฏิเสธไทยเลย
ใช่ค่ะ ยืนกระต่ายขาเดียวเรื่อง เจ บี ซี ไปเลย
ส่วนที่สำคัญมาก ๆ คือเสียงจากชาวบ้าน ที่สะท้อนทั้งความกังวลผิดหวัง แล้วก็ความเหนื่อยล้ากับปัญหาที่มันนานเหลือเกิน
ค่ะ ทำให้เห็นว่าปัญหานี้มันซับซ้อน แล้วก็กระทบชีวิตคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องบนแผนที่
ครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งข่าวที่เราบอกไปตอนต้นนะครับ เป็นการสะท้อนมุมมองตามรายงานข่าวนั้น
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีคำถามทิ้งท้ายให้เราคิดกันนะครับว่า พอการเจรจามันดูเหมือนจะยังไม่ไปไหน แล้วคนในพื้นที่ก็รู้สึกเหนื่อยล้าขนาดนี้ มันจะมีทางออกทางอื่นอีกไหม ที่จะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ได้
อืม นั่นเป็นคำถามใหญ่มากเลยค่ะ จะหาทางออกยังไงที่ไม่ต้องรุนแรง ไม่ต้องสูญเสีย แต่สร้างความมั่นคงจริง ๆ ให้กับคนชายแดนได้ ท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันก็ซับซ้อน ประวัติศาสตร์ปัญหาก็ยาวนาน
ครับ มันคงต้องใช้หลาย ๆ อย่างผสมกัน ทั้งเรื่องกำลัง เรื่องการทูต แล้วก็สำคัญที่สุดคือต้องฟังเสียงคนในพื้นที่จริง ๆ เอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นตัวตั้ง ซึ่งเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า หลังวันที่ สิบ นี้ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป